สำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวครูฟอร์ดจะเอาตัวอย่างของศิลปินต่างๆทั่วโลกนะครับ ที่มีการเอาการร่างเส้นนะครับ หรือการวาดเส้นแบบง่ายๆเนี่ย เอามาใช้ในผลงานของเขานะครับ แล้วมาดูกันครับว่าจริงๆแล้วเฮ้ยแบบนี้มันก็เป็นศิลปะได้เช่นเดียวกันเหรอ ศิลปินคนแรกนะครับ นั่นก็คือทอมโมริโนนะครับผมก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวนักศึกษาลองไปดูคลิปกันหน่อยละกันนะครับ ว่าผลงานของเขาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ จากในคลิปนะครับ นักศึกษาจะเห็นว่าจริงๆแล้วผลงานของเขาอ่ะก็มีความเก๋แล้วก็ความแปลกๆเหมือนกันเนาะ เพราะเขาแค่ไปยืนที่กำแพงนะครับ จากนั้นเขาก็เอามือเนี่ยชูให้สูงที่สุดนะครับ ถือดินสอไว้แล้วก็วาดเป็นวงกลมครับผม วาดไปเรื่อยๆ วาดไปเรื่อยๆนะครับ เกิดเส้นวงกลม แค่นี้ครับผมงานของเขา มันก็เสร็จแล้ว เพราะเขาเชื่อว่าอันเนี้ยมันเป็น masterpiece ของเขาเลยทีเดียว เพราะว่าจริงๆแล้ววงกลมของแต่ละคนนะครับ ศิลปินแต่ละคนที่ใช้หลักการวิธีการทำแบบนี้นะครับ แน่นอนวงกลมของแต่ละคนจะไม่มีทางเหมือนกันนะครับ ดังนั้นมันก็จะคล้ายๆกับว่า เฮ้ย มันเป็นภาพแบบว่ามีภาพเดียวในโลกอะครับ เขาก็หาว่าอันเนี้ยมันก็เป็น masterpiece ของเขาได้แล้วอะไรเงี้ย แต่ละคนก็มือไม่ได้เท่ากันนะครับ น้ำหนักของการลงมือหรือการลงเส้นต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ก็เก๋ดีเนาะ ก็แค่นี้เองนะครับ ศิลปินคนต่อไปนะครับ ชื่อว่าซูซานคอนคัสนะครับผมก็มีความเก๋ในการวาดเส้นนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่านักศึกษารู้สึกยังไงนะ คือลักษณะงานของเขาเนี่ยเขาจะวาดรูปเหมือนจริงก่อนนะครับ ในการใช้ดินสอวาดรูปปกตินะครับ ก็วาดรูปเหมือนสมจริงหมดเลยนะครับ แต่มันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งของงานครับผม เขาก็จะมีการแบบขยิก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 อะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนแบบขี้เกียจวาดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายๆคนครูฟอร์ดเจอว่าหลายๆคนคงเป็นน่ะ แบบมันวาดแล้วว่าไอ้เหี้ยไม่อยากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ขยุกขยิกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกนี่ก็เป็นภาพ signature ของเขานะ มันก็มีความแตกต่างจากชาวบ้านชาวนาเขา ก็คือแบบไม่มีใครที่อยากจะคิดทำแบบนี้อะไรเงี้ย แต่พอเป็นภาพรวมแล้วมันก็ออกมาดูดีอะครับ มันก็เลยเป็นความแบบ มันก็ใช้หลักการวาดเส้นลักษณะคล้ายๆเหมือนจริงกับรูปของนามธรรมอะไรเงี้ยมาผสมผสานกัน มันก็ทำให้เป็นงานศิลปะที่น่าสนใจเหมือนกันนะ <laughs> ศิลปินคนต่อไปนะครับ คือคุณเดนิสนะครับ อันเนี้ยเชื่อว่านักศึกษาหลายคนมากๆเลย เคยจะต้องทำลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันครับผม โดยการที่ให้ศิลปินคนนั้นนะครับ หลับตานะครับ ปิดตาแล้วก็ พร้อมที่จะวาดเนาะ จากนั้นก็จะมีลูกชายของเขาเนี่ยส่งภาพวาดของเขาผ่านหลังของเรา ศิลปินก็จะวาดภาพตามที่ลูกชายเขาวาดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะถ่ายทอดออกมาแบบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลกๆ ซึ่งเนี่ยครูฟอร์ดเชื่อว่าตอนที่เวลาเราเข้าแถวนะครับ แบบเวลาเรานั่งในหอประชุมหรือต่างๆเนี่ย ทุกคนต้องทำมาก่อนอ่ะ มันก็ถือว่าเป็นศิลปะเหมือนกัน ก็คือใช้หลักการของการวาดเส้นเนาะ ศิลปินคนต่อไปนะครับคุณแฮนรี่อันนี้ก็ใช้หลักการแบบแปลกๆอันนี้ใช้เทคนิคละกันนะครับเพราะว่าการวาดรูปนะครับหลายๆคนก็ จะต้องการมองไกลเพื่อที่จะเห็นภาพรวมใช่ไหมครับคุณแฮนรี่เนี่ยก็เก๋ก็คือการเอาดินสอหรือว่าแท่งถาดเนี่ยเอาไปผูกติดกับไม้นะครับแล้วก็วาดในระยะไกล <laughs> แค่เนี้ยมันก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญอย่างหนึ่งที่ศิลปินหลายๆคนไม่ค่อยได้ทำกันเพราะหลายๆคนก็คือวาดจดจ่ออยู่ในระยะใกล้ๆถูกไหมครับแต่คุณแฮนรี่เนี่ยก็ใช้ระยะไกลนะครับโดยการใช้เทคนิคก็คือการต่อไม้นั่นเองครับผม ศิลปินคนต่อมานะครับคือคุณกิกกี้สมิธนะครับอันนี้ก็มีความเก๋มีความเป็นแม่บ้านนิดนึงนะครับหลักการของเขาก็คือเขาจะวาดรูปนะครับลงบนผ้านะครับผืนผ้าใหญ่เลย วาดรูปนะครับแล้วก็ในงานของเขาเนี่ยนอกจากที่เขาจะวาดรูปเนี่ยเขาก็จะมีการเย็บด้วยนะครับมีการปักมีการเย็บมีการด้นอะไรอย่างเงี้ยโดยการใช้เชือกใช้ด้ายต่างๆเนี่ยมาเพิ่มให้กับงานศิลปะของเขาดังนั้นมันก็เป็นเรื่องของการผสมผสานแล้วระหว่างลายเส้นนะครับแล้วก็ลายเส้นที่เกิดจากดินสอแล้วก็ลายเส้นที่เกิดจากการปักต่างๆก็เป็นงานแบบสวยดีนะอันนี้ก็เป็นมีความเก๋ๆสามารถแบบสื่อสารออกมาในรูปแบบของศิลปะได้อย่างชัดเจนครับผม ศิลปินคนต่อไปนะครับถือว่าเป็นศิลปินระดับโลกเลยนะครับคุณพาโบปิกัสโซนะครับอันนี้นักศึกษาจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างเนาะคุณปิกัสโซเนี่ยก็ยังใช้หลักการของการถ่ายภาพเนาะตอนนั้นมีวิวัฒนาการของการถ่ายภาพเกิดขึ้นแล้วก็จะมีการถ่ายภาพโดยการให้เขาเนี่ยวาดแสง การวาดแสงเนาะอันนี้นักศึกษาหลายคนอาจจะเคยลองเล่นแหละว่าการวาดปึ๊บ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 เหมือนใช้ไฟเย็นอย่างเงี้ยมีการวาดเส้นเกิดขึ้นให้เป็นตัวอักษรนะครับอันนี้จริงๆก็ คุณปิกัสโซนี่แหละเป็นคนต้นคิดนะครับเพื่อให้มีภาพศิลปะแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งตอนนั้นก็ถือว่ามันว้าวมากๆแล้วก็ มันก็เป็น signature เนาะมันอาจบางทีเราไม่สามารถที่จะวาดรูปแบบนี้ได้ซ้ำๆนะครับและไม่ใช่ครั้งเดียวที่จะผ่านได้ด้วยถูกไหมดังนั้นก็ถือว่าเป็นงานศิลปะ masterpiece อีกอันหนึ่งของปิกัสโซเช่นเดียวกันครับผม ศิลปินคนต่อมานะครับคือคุณแคลร์นะครับคุณแคลร์นี่ก็ใช้ลักษณะของสื่อผสมนะครับโดยการที่ให้ช่างไม้นะครับเขาก็เป็น artist เกี่ยวกับการแกะสลักไม้ด้วยนะครับเขาก็จะมีการแกะสลักไม้ก่อนให้มันรูปเป็นร่างนะครับนอกจากนั้นเขาก็จะใช้การ drawing เนี่ยเข้าไปวาดในงานไม้ของเขานะครับเพื่อให้มันสื่อความหมายออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับดังนั้นเราก็จะเห็นความผสมระหว่างงานแกะสลักนะครับแล้วก็เรื่องของงาน drawing ให้ผลงานศิลปะของเขามันมีความโดดเด่นออกมานั่นเองนะครับซึ่งสวยนะมันก็สามารถแสดงสื่ออารมณ์ต่างๆนานาได้ ศิลปินคนนี้นะครับคุณไซนะครับเป็นชาวเอเชียนะครับซึ่งผลงานของเขาน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าอ่านพูดถึงชาวเอเชียหรือคนจีนเนี่ยเราแน่นอนเราก็จะนึกถึงเรื่องของประทัดเนาะทำไส้ประทัดหรือพลุต่างๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนจีนหรือคนเอเชียมากเลยทีเดียวนะครับศิลปินคนนี้นะครับก็ใช้หลักการตรงนี้แหละครับมีการทำเถ้าถ่านนะครับการทำเป็นคล้ายๆกับเป็นเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยเอาไปวางในงานศิลปะของเขาจากนั้นก็จุดครับผมจุดให้เชื้อเพลิงเหล่านั้นมีการระเบิดเกิดขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เผาถ่านหรือ ผงละอองต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดเป็นภาพศิลปะ โอ้อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นภาพนามธรรมที่ออกมาสวยงามมากๆเลยนะครับ ศิลปินคนนี้นะครับ นอกจากที่เขาจะเอาเผาหรือเชื้อเพลิงเหล่านี้มาทำภาพศิลปะบนพื้นนะครับ เขาทำบนท้องฟ้าครับผมลองไปดูคลิปนี้กันครับ โดยผลงานของเขา
Challenge yourself.
四点天梯是最难实现的项目。
นะครับถือว่าเป็น masterpiece ของเขาเลยนะครับชื่อว่า Skylander นะครับผมก็เนี้ย Netflix เอามาทำเป็นสารคดีเลยทีเดียว ใน Netflix นะครับก็เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับตั้งแต่กระบวนการคิดนะครับแล้วก็production งานต่างๆ แล้วก็ผลงานของเขาจะออกมาสำเร็จหรือไม่นะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันก็มีความแปลกใหม่มาก แล้วก็อันนี้เป็นความคาดเดาไม่ได้เลยเนาะมันเหมือนกับเราทำพลุอะครับเราก็ไม่รู้ว่าการที่เรายิงขึ้นฟ้าปุ๊บแล้วมันจะออกมาเป็นรูปลักษณะแบบไหนจะเป็นตรงตามสิ่งที่เราต้องการไหมคุณไซเนี่ยเขาต้องการให้การระเบิดเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันจะสูงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้กันครับผม เห็นแล้วก็ทึ่งเนาะ <laughs> มันขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะมันแบบมันก็เป็นศิลปะแบบหนึ่งที่ใช้เรื่องของการร่างเส้นเกิดขึ้นเนาะมันคล้ายเป็นแค่ร่างเป็นแบบร่างเฉยๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นศิลปะที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ ส่วนต่อมานะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเวลาเขาทำอาหารนะครับให้กับลูกหรือทำขนมปังเนี่ยลูกก็จะเบื่อหน้าขนมปังของเขามากๆนะครับแล้วเขาก็เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะมีการวาดเส้นเนี่ยลงบนขนมปังของเขาเพื่อให้ลูกของเขาไปโรงเรียนทุกวันนะครับนอกจากที่ลูกจะอยากจะกินแล้วลูกก็อยากจะเอาไปอวดให้กับแบบเพื่อนๆอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นความเก๋เป็นแบบแนวความคิดของศิลปินนะครับผม ศิลปินต่อมานะครับ อันนี้คือคุณเล็กนะครับ อันนี้นักศึกษาหลายๆคนอาจจะเคยเล่นมาบ้างนะครับ มันจะมีวัสดุอุปกรณ์อันหนึ่งที่เราสามารถที่จะเอาดินสอจิ้มแล้วก็หมุนไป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  มันก็จะเกิดรูปภาพที่มันมีความเป็นสมการที่มันเท่าเทียมกันในทางคณิตศาสตร์อะไรแบบนี้ อันนี้เขาก็ใช้หลักการของเครื่องประดิษฐ์นะครับ ขนาดยักษ์เลยนะครับ แล้วก็ใช้แรงเหวี่ยงต่างๆนะครับ ผมว่าให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างออกมานะครับ ผ่านรูปแบบของการใช้ร่างเส้น ก็จะมีการวาดไปเรื่อยๆวาดไปเรื่อยๆนะครับ ออกมาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับผม ส่วนต่อมานะครับคุณทิมโนนะครับ อันนี้เก๋มากนะครับ เพราะว่าเขาก็ใช้หลักการการวาดเส้นแบบนี้แหละนะครับ โดยการที่เขานะครับเอาดินสอนะครับ หรือว่าปากกาต่างๆเนี่ยเขาก็เอาเครื่องเขียนเนี่ยไปผูกติดกับปลายต้นไม้ครับผมปลายต้นไม้ที่แบบมันห้อยลงมาอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ลมครับผม ให้ลมวาดรูป <laughs> ให้ลมวาดรูปไปเรื่อยๆ มันก็จะปัดไปปัดมาปัดไปปัดมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกมาเป็นภาพวาดได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีการเอาไปใส่บนรถนะครับ ผูกติดกับล้ออะไรแบบนี้ หมายถึงว่ามีการทำเชือกเพื่อให้มีแรงสั่นที่ดินสอนะครับ เพื่อให้เห็นว่าถนนเส้นทางเนี้ยมันขรุขระแบบไหนก็เห็นเป็นกราฟอีกนะครับ มันก็คล้ายๆกับการใช้วิวัฒนาการของแรงสั่นของเดซิเบลต่างๆอะไรเงี้ย เอามาใช้ในงานวาดเขียนของเราครับผม งานต่อไปนะคะคือของคุณคาริน่านะครับผมคาริน่านี่ก็มีความเก๋อย่างหนึ่งก็คือเขาเอาพวกดินสอเนี่ยไปติดกับลูกบอลนะครับให้ลูกบอลเนี่ยครับที่มันกึ่งลอยกึ่งตกอะไรเงี้ยตลอดเวลานะครับแล้วก็ให้มันลอยอยู่ในห้องที่มันใช้ที่มันมีกระดาษสีขาวเต็มไปหมดเลยนะครับให้มันเด้งไปเด้งมาขีดไปขีดมาอะไรแบบเนี้ย ก็เก๋นะครับก็ใช้หลักการของการวาดเส้นเนี่ยเอามาสร้างงานศิลปะของเขาได้เช่นเดียวกันครับผม ต่อมาคือของคุณโทนี่นะครับคุณโทนี่นี่คล้ายๆกับลักษณะของคนศิลปินคนแรกที่เราให้ดูนะครับอันนี้เขาก็จะใช้หลักการของการเต้นการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมาใช้ในการวาดเส้นของเขาหรือการสร้างศิลปะของเขานะครับโดยการที่เขาจะถือดินสอนะครับแล้วก็นอนลงบนพื้นหรือว่าติดกำแพงนะครับจากนั้นเขาก็วาดไปวาดไปก็คือเหวี่ยงแขนไปเหวี่ยงแขนมากิ้งไปกิ้งมาวาดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยบนแบบพื้นที่กว้างนะครับก็เกิดภาพงานศิลปะได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะอันนี้เขาแต่อันนี้เขาจะเก๋พยายามให้สองมือเนี่ย balance กันนะครับหมายถึงว่าให้มันคล้ายๆกับให้มันสมมาตรกันนะครับให้มันมีความ balance ความเท่าเทียมกันอะไรแบบนี้ก็เป็นภาพศิลปะออกมาที่ มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มันจะมีผลงานแบบนี้เกิดขึ้นอะไรแบบนี้ก็ถือว่าสวยมากเลยทีเดียวครับผม ปัจจุบันนะครับผมก็มีการหลักการใช้ของเรื่องของการร่างเส้นแบบนี้เอามาใช้ในงานมากมายเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องของการเลคเชอร์หรือการเรียนการสอนสังเกตไหมว่าตอนนี้ปัจจุบันน่ะเวลาคนจะพูดว่าเวลาเราเลคเชอร์ให้เราเลคเชอร์เป็นแบบวาดการ์ตูนหรืออะไรต่างๆเราจะมีความจดจำได้มากขึ้นถูกไหมเพราะว่าการวาดหรือการที่เราใช้ร่างกายของเราเนี่ยใช้ความคิดของเราผ่านลายมือของเราเอาลงไปนะครับมันจะทำให้เราจดจำได้มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเรามีการใช้สีต่างๆเข้ามาช่วยในการสเก็ตหรือเรื่องของการเลคเชอร์งานต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะมีความจดจำได้มากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ซึ่งในนี้ปัจจุบันมันก็เลยมีเทรนด์ครับผมในการทำแบบสมุดไดอารี่หรืออะไรต่างๆหรือทำ sketchbook ต่างๆนะครับก็จะมีแบบศิลปินต่างๆหรือแม้กระทั่งคนทั่วไปนะครับเริ่มหันมาให้ความสนใจกับเรื่องของการวาดเส้นมากยิ่งขึ้นนะครับก็มีการบันทึกประจำวันหรือการทำ scrapbook การไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็จะมีการวาดรูปมากยิ่งขึ้นเพื่อแบบเราจะได้ดื่มด่ำกับสิ่งที่เราได้ไปเห็นมากกว่าที่เราจะถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆที่เราก็ยังมีการใช้เรื่องของการ drawing เนี่ยเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งอันนี้ส่วนตัวครูฟอร์ดก็ทำอยู่เพราะว่าเวลาเราไปที่ไหนเราก็หยิบดินสออะไรเงี้ยอยากวาดรูปอย่างเงี้ยให้เราได้ดื่มด่ำกับภาพที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าอะไรแบบนี้ก็อยากให้นักศึกษาลองเอาไปทำดูแล้วกันเนาะ นอกจากนั้นก็ยังมี artist อีกมากมายเต็มไปหมดเนาะเรื่องของการทำ doodle นะครับในร้านกาแฟหรือสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับการทำ art street เห็นไหมใช้หลักการของการวาดเส้นทั้งสิ้นนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราเปิดกว้างในเรื่องของศิลปะมากยิ่งขึ้นเนาะเมื่อก่อนใครไปวาดกำแพงบ้านอะไรถือว่าแบบอยากตีมากๆเลยนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเรื่องของงาน street art หรือเรื่องของสัปดาห์ศิลปะหรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้นมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับดังนั้นการเรียนรู้เรื่องของการวาดเส้นเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับแต่ว่า การวาดเส้นของเรามันจะเป็นจุดเด่นหรือเป็นเอกลักษณ์สำคัญยังไงเนาะอันนี้สำหรับพวกศิลปินเนาะว่าเอ๊ะมันจะโดดเด่นออกมายังไงมันจะมีเอกลักษณ์สำคัญยังไงให้โลกต้องตราตรึงอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นเรื่องของความครีเอทีฟนะครับความคิดของเราว่าเราจะสามารถสื่อสารรูปแบบเส้นง่ายๆเนี่ยให้ออกมาได้อย่างว้าวได้ยังไงนั่นเองครับผม